ค่ำคืนที่สนามหญ้าเขียวสดขององค์การแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมครั้งนี้เต็มไปด้วยความคึกคักตั้งแต่วินาทีแรกที่เสียงนกหวีดดังขึ้น ผู้ชมทั้งในสนามและหน้าจอต่างเฝ้ารอคอยการประเดิมสนามของทัพช้างศึกชุดลุยซีเกมอย่างใจจดใจจ่อ ความคาดหวังพุ่งสูงเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่านี่คือหนึ่งในชุดนักเตะดาวรุ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในรอบหลายปีและสิ่งที่เกิดขึ้นตลอด เก้าสิบ นาทีไม่เพียงตอบสนองต่อความคาดหวังเท่านั้น แต่ยังเหนือกว่าสิ่งที่ใครหลายคนคิดไว้ เพราะทีมชาติไทยสามารถไล่ถล่มทีมชาติติมอร์เลสเตไปอย่างขาดลอยถึง หกถึงหนึ่ง พร้อมกับการแจ้งเกิดอย่างงดงามของยศกร ศรีธรนวลตาเมฆดาวรุ่งที่ระเบิดฟอร์มหรูยิงแฮตทริกได้ตั้งแต่นัดเปิดสนาม ราวกับต้องการประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเขาคือกองหน้าที่จะกลายเป็นความหวังใหม่ของวงการฟุตบอลไทยในอนาคตอันใกล้ ตั้งแต่ต้นเกมทีมไทยแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจ การครองบอลเหนือกว่าอย่างชัดเจน และแท็กติกที่กำหนดรูปแบบเกมอย่างเป็นระบบ การเคลื่อนบอลจากแดนหลังขึ้นสู่แดนหน้าเป็นไปอย่างลื่นไหล ผู้เล่นทุกคนดูเหมือนจะเข้าใจหน้าที่ของตัวเองอย่างดีเยี่ยม การไล่บีบพื้นที่ความกระหายในการแย่งบอลกลับคืน และความทุ่มเทในทุกจังหวะทำให้ไทยสามารถกดดันติมอร์ตั้งแต่ต้นเกม ติมอร์เองแม้จะมีความเร็วและความแข็งแรงเป็นจุดเด่น แต่ก็ไม่สามารถสร้างโอกาสที่ชัดเจนได้เพราะถูกกดพื้นที่เล่นอย่างต่อเนื่อง เมื่อเกมดำเนินไปไม่ถึง สิบห้า นาที ความกดดันที่ไทยใส่ลงไปอย่างต่อเนื่องก็นำมาซึ่งประตูแรกขององค์การแข่งขัน ลูกบอลถูกโยนเข้าไปในกรอบเขตโทษ ก่อนจะถูกโหม่งสกัดมาเข้าทางยศกรที่ยืนรออยู่หน้ากรอบพอดี เขาไม่ต้องแต่งบอลมากเพียงจังหวะเดียวก็จัดการหวดเต็มข้อส่งบอลพุ่งเสียบเสาเข้าประตูไปอย่างสวยงาม ทำให้กองเชียร์ไทยในสนามส่งเสียงเฮกระหึ่มทันที หลังจากประตูแรกไทยยิ่งเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมเพราะความมั่นใจเริ่มเต็มเปี่ยม การ control บอลเป็นไปอย่างเหนือชั้น การเคลื่อนที่ของผู้เล่นต่างประสานอย่างลงตัว ติมอร์พยายามตั้งรับให้เหนียวแน่นกว่าเดิม แต่ยิ่งถอยหลังมากเท่าไรช่องว่างระหว่างแนวรับกับแดนกลางก็ยิ่งถูกทีมไทยเจาะได้ง่าย จังหวะเข้าทำของไทยทั้งจากริมเส้นและตรงกลางทำให้คู่แข่งสับสนว่าจะรับมืออย่างไรดี และในไม่กี่นาทีให้หลังยศกรก็สามารถพาบอลเข้าไปลุ้นประตูอีกครั้ง การจ่ายบอลจากแดนกลางอย่างแม่นยำส่งให้กองหน้าตัวเก่งได้หลุดเข้าไปในกรอบ แล้วเขาก็เลือกจะไม่ยิงทันทีแต่แตะหลบผู้รักษาประตูหนึ่งจังหวะ ก่อนจะแปเน้นๆเข้าไปอย่างเหนือชั้นทำให้ไทยนำสองถึงศูนย์จนเกมเริ่มเปิดกว้างมากขึ้นเรื่อยๆ หลายคนเริ่มมองว่าเกมนี้อาจกลายเป็นชัยชนะที่ไม่ยาก แต่ฟุตบอลก็มีช่วงที่น่าประหลาดใจเสมอ ติมอร์พยายามดิ้นรนกลับเข้าสู่เกมด้วยการเร่งจังหวะและเปิดเกมรุกเร็ว ซึ่งทำให้แนวรับไทยมีจังหวะที่ต้องระวังอยู่บ้าง ก่อนที่ติมอร์จะฉวยโอกาสจากความผิดพลาดเล็กน้อยของไทยในแดนกลาง แล้วจัดการสวนกลับอย่างรวดเร็ว ส่งบอลลอดเสาเข้าไปเป็น สองถึงหนึ่ง ทำให้กองเชียร์ทั้งสองฝั่งตื่นตัวขึ้นอีกครั้ง การเสียประตูนี้เหมือนเป็นการเรียกสติให้ทัพช้างศึกไม่ผ่อนเกมลง และหลังจากนั้นเพียงไม่กี่อึดใจ ไทยก็กลับมาเร่งเครื่องอีกครั้งอย่างดุเดือด ผู้เล่นไทยหลายคนเริ่มโชว์ฟอร์มเด่น ทั้งเรื่องการสร้างสรรค์เกมการเคลื่อนที่หาพื้นที่ว่าง และความดุดันในการเล่นบอลการทำเกมของแดนกลางที่มีความคล่องตัวและความฉลาดในการจ่ายบอลทำให้แนวรับของติมอร์แทบจะตั้งเกมไม่ทัน ไทยสามารถบุกเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายได้บ่อยครั้ง และในที่สุดก็มาได้ประตูที่สามจากลูกยิงนอกกรอบที่สวยจนแฟนบอลหลายคนต้องอุทานออกมาอย่างชื่นชม บอลพุ่งโค้งเสียบใต้คานแบบไม่ให้ผู้รักษาประตูมีโอกาสเซฟ ทำให้ไทยทิ้งห่างเป็น สามถึงหนึ่ง ก่อนจบครึ่งแรก ครึ่งหลังเริ่มขึ้นด้วยความมั่นใจของไทยที่มากกว่าเดิม นักเตะทุกคนลงมาในสนามพร้อมความกระหายในประตูเพิ่ม ทั้งเพื่อเก็บสามแต้มและเพื่อสร้างความเหนือกว่าที่ชัดเจนในสายตาคู่แข่งทีมอื่นๆที่กำลังจับตามองอยู่ยศกรที่ยิงไปแล้วสองประตูยังมีพลังเหลือเฟือและดูเหมือนตั้งใจเต็มที่ว่าจะทำแฮตทริกให้ได้ เกมของไทยยังคงไหลลื่นแดนกลางคุมจังหวะได้ดีริมเส้นสามารถลากตัดเข้าในได้หลายครั้ง และจังหวะสลับตำแหน่งระหว่างผู้เล่นแนวรุกทำให้แนวรับคู่แข่งไม่สามารถประกบตัวได้อย่างถูกต้อง ไม่นานนักไทยก็ได้ประตูที่สี่จากจังหวะเข้าทำที่สวยงาม เริ่มจากการต่อบอลอย่างแม่นยำในแดนกลาง ก่อนจะถูกแทงทะลุช่องไปด้านซ้าย ผู้เล่นไทยเปิดบอลเรียดเข้ากลางอย่างพอดี และมีผู้เล่นอีกคนตามเข้ามาชาร์จจ่อๆไม่พลาดส่งบอลเข้าไปตุงตาข่ายอย่างง่ายดาย เสียงเฮลั่นสนามอีกครั้งและนั่นทำให้เกมยิ่งพลิกไปอยู่ในกำมือของไทยอย่างเต็มตัว ติมอร์พยายามตั้งเกมใหม่แต่ก็ถูกบีบเร็วและถูกตัดบอลกลางทางอย่างต่อเนื่อง ความแตกต่างของเทคนิคและสปีดบอลเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ไม่นานหลังจากนั้นความฝันในการทำแฮตทริกของยศกรก็มาถึงจริงๆ ประตูที่ห้าของไทยเกิดจากจังหวะโต้กลับเร็ว บอลถูกวางยาวอย่างเฉียบคมให้กองหน้าดาวรุ่งสปีดแซงกองหลังคู่แข่งก่อนใช้ความนิ่งแตะบอลหนึ่งจังหวะ แล้วดีดด้วยปลายเท้าอย่างบรรจง บอลลอยผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างสวยงาม ทำให้ชื่อของยศกรถูกประกาศก้องในสนามอีกครั้ง พร้อมเสียงปรบมือกึกก้องจากแฟนบอลไทย ประตูนี้ไม่ใช่เพียงการทำแฮตทริกแรกของเขาในทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติ แต่ยังเป็นสัญญาณให้เห็นถึงความเฉียบคม การตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมและความสามารถเฉพาะตัวที่โดดเด่นเหนือกองหลังคู่แข่งอย่างชัดเจน หลายคนถึงกับลุกขึ้นยืนเพื่อส่งเสียงเชียร์ให้เขาอย่างภาคภูมิใจ ในช่วงท้ายเกมติมอร์ดูเหมือนจะหมดแรงหลังจากไล่ตามบอลอยู่นาน ขณะที่ไทยยังคงเดินเกมบุกอย่างต่อเนื่อง แม้จะขึ้นนำแบบขาดลอยแล้วแต่ผู้เล่นยังคงเต็มไปด้วยความกระหายในการทำประตูเพิ่ม การประสานงานในแดนหน้าเริ่มเล่นแบบผ่อนคลายมากขึ้น แต่ยังคงความแม่นยำในการจ่ายบอล จังหวะการเข้าทำในช่วงท้ายเกมนำมาซึ่งประตูที่ หก ซึ่งมาจากการยิงซ้ำดาบสองหลังจากผู้รักษาประตูติมอร์ปัดลูกแรกได้แต่ไม่พ้นอันตราย ผู้เล่นไทยที่ตามเข้ามาซ้ำอย่างรวดเร็วก็ส่งบอลเข้าประตูไปแบบง่ายดาย ทำให้สกอร์ขยับเป็น หกถึงหนึ่ง ท่ามกลางเสียงเฮที่ดังลั่นอีกครั้ง ช่วงเวลานั้นบรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เสียงเพลงเชียร์และความภูมิใจของแฟนบอลเพราะทุกคนรู้ว่าชัยชนะเกมนี้ไม่ใช่แค่สามแต้มธรรมดา แต่เป็นการประกาศศักดาของทีมชุดใหม่ ชุดที่เต็มไปด้วยพลังของนักเตะเลือดใหม่ที่มากความสามารถ และมีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมในการเล่นเพื่อทีมและเพื่อชาติ การเห็นนักเตะทุกคนกอดคอกันหลังจบเกม ยิ้มให้กันแสดงความยินดีต่อเพื่อนร่วมทีม ถือเป็นภาพที่ประทับใจและสะท้อนถึงความเป็นหนึ่งเดียว นอกจากยศกรที่ได้แฮตทริกสุดสวยยังมีผู้เล่นอีกหลายคนที่โชว์ผลงานน่าประทับใจ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นริมเส้นที่วิ่งไม่มีหมด แบ็กสองฝั่งที่ประสานงานกับแดนกลางได้ดีเยี่ยม ผู้รักษาประตูที่แม้จะโดนยิงไปหนึ่งแต่ก็ทำหน้าที่ได้มั่นคงในหลายจังหวะ และกองหลังที่อ่านเกมได้ยอดเยี่ยม แม้จะมีหลุดบ้างในบางจังหวะแต่โดยรวมแล้วถือว่าช่วยให้เกมรับยังคงแข็งแกร่ง สร้างความมั่นใจให้กับทีมได้อย่างมาก เกมนี้ยังทำให้เห็นถึงความเฉียบแหลมของทีมงานสตาฟโค้ช การวางแผนการปรับจังหวะเกมและการเลือกผู้เล่นลงสนามแต่ละคนดูเหมือนจะเข้ากันได้อย่างลงตัว การหมุนเวียนนักเตะเพื่อรักษาความอสด การปรับแท็กติกเมื่อโดนตีไข่แตก และการกระตุ้นลูกทีมจากข้างสนามทำให้ทีมสามารถรักษาโมเมนตัมได้ต่อเนื่องตลอด เก้าสิบ นาทีการบริหารทีมแบบนี้ทำให้แฟนบอลเริ่มเชื่อว่าทีมชุดนี้มีโอกาสไปได้ไกล และอาจสร้างผลงานที่น่าจดจำในการแข่งขันครั้งนี้ จากชัยชนะ หกถึงหนึ่ง ในนัดเปิดสนามความมั่นใจของทีมไทยพุ่งสูงขึ้นอย่างชัดเจน แต่ในขณะเดียวกันทีมงานและนักเตะก็รู้ดีว่ายังมีงานหนักรออยู่เฟียหน้าแมตช์ต่อต่อไปจะเข้มข้นขึ้นคู่แข่งจะวิเคราะห์จุดอ่อนและจุดแข็งของไทยอย่างละเอียด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรักษามาตรฐานการเล่นและจิตใจที่นิ่ง ไม่หลงระเริงกับชัยชนะจนเกินไป เพราะซีเกมเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอ แต่เมื่อดูจากฟอร์มการเล่นในนัดแรกแล้ว แฟนบอลไทยมีสิทธิ์ฝันไกลได้เต็มที่ การแจ้งเกิดของยศกรในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของตัวเลขในสกอร์บอร์ด แต่เป็นการสร้างแรงกระเพื่อมให้กับแฟนบอลไทยที่กำลังมองหาดาวรุ่งคนใหม่ที่จะก้าวขึ้นมารับหน้าที่ในอนาคต เขาไม่เพียงแสดงให้เห็นถึงความสามารถด้านการจบสกอร์ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงการเคลื่อนที่ การอ่านเกมความมั่นใจและความเยือกเย็นที่เหนือวัยทำให้หลายคนเชื่อว่าเขาจะสามารถเติบโตไปเป็นกองหน้าคุณภาพของทีมชาติไทยได้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น หลายคนในสนามยังคงนั่งยิ้มหัวเราะและพูดคุยถึงประตูสวยๆที่เพิ่งได้เห็นไปความรู้สึกตื่นเต้นยังคงลอยอยู่ในอากาศ แฟนบอลหลายคนยกโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดภาพรีเพลย์อีกครั้งเพื่อชมลูกยิงของยศกร ขณะที่บางคนส่งข้อความไปหาเพื่อนเพื่อบอกว่า เกมนี้สุดยอดจริงๆ นักเตะเดินขอบคุณแฟนบอลจนรอบสนาม หลายคนโบกธงชาติไทยอย่างภาคภูมิใจ เป็นภาพที่สะท้อนถึงพลังของฟุตบอลที่สามารถทำให้ทั้งประเทศมีความสุขได้เพียงชั่วข้ามคืน เมื่อมองย้อนกลับไปตลอดทั้งเกมจะเห็นได้ว่าชัยชนะ หกถึงหนึ่ง นี้เป็นผลมาจากหลายปัจจัยทั้งฝีเท้าความมุ่งมั่นความเข้าใจเกมและความเป็นทีมเวิร์กที่เหนียวแน่น ทุกองค์ประกอบหลอมรวมกันจนกลายเป็นเกมที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเปิดหัวซีเกม การชนะคู่แข่งแบบขาดลอยด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดันและสนุกตาทำให้แฟนบอลไทยเฝ้ารอคอยนัดต่อไปด้วยความหวังที่พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ และเชื่อว่าทีมชุดนี้จะสามารถเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่อง พร้อมลุ้นการคว้าเหรียญทองที่หลายคนรอคอย ตลอดหลายปีที่ผ่านมาฟุตบอลไทยผ่านช่วงเวลาทั้งขาขึ้นและขาลง แต่ทุกครั้งที่ทีมเยาวชนสามารถโชว์ฟอร์มได้ดี ก็ทำให้แฟนบอลรู้สึกว่าความหวังยังคงอยู่เสมอเกมนี้เป็นอีกหนึ่งหลักฐานชัดเจนว่าอนาคตของฟุตบอลไทยยังสดใส และเต็มไปด้วยนักเตะที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาสร้างชื่อให้ทีมชาติ การได้เห็นการเล่นอย่างมีระเบียบวินัย การจ่ายบอลอย่างแม่นยำและการเข้าทำที่คมกริบทำให้หลายคนมีความสุขกับการชมฟุตบอลมากขึ้นกว่าเดิม สุดท้ายแล้วความประทับใจที่เกิดขึ้นในเกมนี้ไม่ได้มาจากสกอร์ หกถึงหนึ่ง เพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากการได้เห็นนักเตะไทยเล่นฟุตบอลด้วยความมุ่งมั่น ความสวยงามและความมั่นใจการแจ้งเกิดของยศกรในฐานะดาวซัลโวตั้งแต่นัดแรกเป็นเพียงหนึ่งในเรื่องราวเล็กๆของเกมที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นทัพช้างศึกชุดนี้เริ่มต้นเส้นทางซีเกมได้อย่างสมบูรณ์แบบและถ้ายังคงรักษามาตรฐานแบบนี้ต่อไป ไม่แน่ว่าพวกเขาอาจจะกลายเป็นทีมที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลซีเกมอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้ หากนี่คือการเริ่มต้นก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่งดงาม เหมือนบทเปิดของนิยายฟุตบอลที่กำลังจะถูกเขียนต่อไปอย่างน่าติดตาม ทั่วประเทศไทยกำลังจับตาดูพวกเขาด้วยสายตาแห่งความหวัง และหากพวกเขายังคงเล่นได้ดุดัน สนุกตาและเต็มไปด้วยแพสอชันแบบนัดนี้ก็ไม่มีเหตุผลใดเลยที่เราจะไม่เชื่อว่าทัพช้างศึกจะสามารถก้าวไปถึงเป้าหมายสูงสุดได้ในท้ายที่สุด และทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากค่ำคืนที่ไทยถล่มติมอร์ หกถึงหนึ่ง พร้อมกับการเฉิดฉายของดาวดวงใหม่ที่ชื่อว่ายศกร ศรีธรนวลตา